สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับจานะคะ จากช่อง jajanta ค่ะ วันนี้จาจะพาไปดูการขายข้าวนะคะ จากคลิปที่แล้วที่พาไปเอ่อเกี่ยวข้าวนะคะ ก็มาต่อกันที่คลิปขายข้าวเลยค่ะ จาก็ไม่เคยไปนะคะ อันนี้ก็คือเจ้าของข้าวนะคะ หลังจากเกี่ยวเสร็จแล้วก็คือเอ่อไปขายข้าวนะคะ เจ้าของข้าวก็ต้องนั่งไปกับในรถด้วยค่ะ วันนี้ก็เลยลองพาไปดูค่ะที่โรงสีนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
โอ้สวยเลยอ่ะทำโอ้ยสวยอ่ะ
พอมาถึงนะคะในบริเวณของโรงสีก็คือมาต่อแถวมาต่อคิวนะคะ ชั่งกันเลยค่ะ เพราะว่าเราจะต้องชั่งทั้งทั้งตัวรถบรรทุกเลยนะคะ ก็เขาจะมีเครื่องชั่งก็คือให้รถบรรทุกเนี่ยวิ่งเข้าไปที่เครื่องชั่งนะคะ เขาวางไว้ข้างหน้าข้างหน้าออฟฟิศเลยค่ะ สะพานเนี่ยก็ลงไป อ๋อ ช่างอยู่นี่
แล้วแล้วเท่าแก่เขาจะดูเองเหรอว่าไง
เถ้าแก่เขามีช่างอยู่ข้างหน้า
น่า
โอ้นี่ไปแล้ว อ๋อ นี่ห้องชั่งน้ำหนัก อันนี้เราชั่งทั้งรถเลยเนี่ย
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
คืออันนี้เราชั่งทั้งรถ
อ้าว
เรามาชั่งรถทั้งคนอะไรชั่ง แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยเรากำลังชั่ง แล้วเดี๋ยวเราก็คือเอาข้าวลง แล้วก็กลับมาชั่งรถเปล่า แล้วก็มาลบ
น้ำหนักออก
ลบน้ำหนักออก ก็จะได้น้ำหนักข้าวเพียวๆ
ทางเข้า
โอ้โห ดูเลยเป็นสำนักงานเป็นออฟฟิศเลย
อันนี้อันนี้ทำอะไรคะ
อันนี้ทำอะไร
อ๋อวัดความชื้นอ้าว
อันนี้ก็คือเป็นสถานีวัดความชื้นเนี่ย อ๋อ วัดความชื้น อันนี้เราก็อยู่ อันนี้เราอยู่เนี่ยเขากำลังชั่งวัดความชื้นนะเนี่ยอันนี้เขาอยู่ในรถ
อยู่ อยู่ในรถ
อยู่ในรถ
ดูได้เนี่ยดูได้ เห็นไหม
ไม่ค่อย เสร็จแล้วเนี่ย อันนี้ ชื้น
อ่า
อันนั้นนะ สนามมีความ กรุณาใส่ปิดจมูกด้วยค่ะ
อ้าวแล้ว
อันนี้สำนักงานนะเนี่ย อันนี้พ่อเราไปรอ อ๋ออันนี้เขา ทำอะไรกันอ่ะ มีไข่ด้วย
รอเขาแจ้งใบความชื้นมาก่อนเหรอ
รอเขา เอาข้าวไปลงล็อกไหนที่เป็นเบอร์
อ๋อ
หนึ่งถึงยี่สิบ
อ๋อเป็นเบอร์
ความชื้นเท่าไหร่ก็ลงล็อก
อ่าสัมภาษณ์ผิดนะ
ล็อกล็อก
อ๋อ เป็นเบอร์ แยก แยกระดับความชื้น
ครับแยก
เป็นเบอร์ อ๋อ มันง่าย
แล้วก็จะมาบอกเราอีกทีว่าให้ไปลงไว้ตรงไหน
ครับเดี๋ยวเขาจะมีคน
อืม
อืม
หนังสือมาให้ เป็นกระดาษ
อืม
เออ เดี๋ยว เรามันมีบริเวณ
นี่ อันนี้คือเราจะเอาข้าวไป
ไปลงครับ
ไปลง
มีความชื้นแล้ว
อันนี้ข้าวไปลง ลงที่ลานไปต่อค่ะ อันนี้โกดังเก็บข้าวของโรงสี เดี๋ยวเราจะเอาข้าวไปลง แล้วเดี๋ยวกลับมาชั่งน้ำหนัก รถ แล้วก็บวกลบรถเปล่า
รถเปล่า
เราก็จะรู้ว่าน้ำหนักข้าวอะเท่าไหร่อะค่ะ โอ้ยโกดังใหญ่
เกรดไหนล็อกไหนเขาก็จะบอกมาในตะกี้ใบเมื่อกี้เลย เนาะ
นี่เข้ามาแล้วโกดังข้าว อืม อันนี้ครั้งแรกนะเนี่ย เราก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะไม่เคยมาขายข้าวนะ
ไม่เคยเข้าอ่ะ
โอ้ยนี่เขาเก็บ
ไม่ข้าวคนละสีเลยจ้านี้ทำไมเป็นแบบ
อ๋อมันชื้นนี่หว่า
ข้าวล้มเหรอครับ
ข้าว
ข้าวล้ม
แล้วเราใส่กองนี้เหมือนกันเหรอ
ครับเบอร์เบอร์สิบเจ็ดเหมือนกัน
ข้าวที่บ้านเราสีสวยเนาะกว่าเนาะมันเหมือนแห้งกว่าเนาะ
เออ
ข้าวเจ้าเจ้าก่อนหน้าเราเห็นไหมอ่ะมันออกสีดำเลยข้าวล้มอะค่ะ
ใช่ ข้าวล้มมันอยู่ในน้ำค้ำโคลนอ่ะ เนี่ยข้าวเราดำเสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้ว ขึ้นรถ ขึ้นรถกลับเอารถไปชั่งน้ำหนัก อืม
สวยกว่าเยอะเลยอ่ะ
อ๋อเบอร์เจ็ด มันเขาเกลี่ยให้หมดเนี่ยมันติดผ้าวลินนะมันติดผ้ายางอ่ะ
เออ
ร้อยเรียบร้อย
รถขึ้นแล้วนะ
นี่สมัยนี้โรงสีไม่ตากก็นะนี่อบไปนะเนี่ยเครื่องอบเขาหมดเลยเนี่ย
แล้วเขาก็ไป ไปกองอีกไปกองดอกหญ้ากองอะไรเป็นแล้วไปสารเป็นทำข้าวสาร
โอ้โห เออเว้ย นี่อันนี้โกดังใหญ่เลย
มาเจ้าแล้ว
อ๋อ
รถสิบล้อโอ้ยพ่วงให้ต่างหาก
รถสิบล้อ โอ้ยสองพ่วง อันนี้เสร็จแล้วเราจะไปชั่งน้ำหนักรถเปล่าเพราะเราเอาข้าวมาลงแล้ว เดี๋ยวดูลุ้นว่าจะได้เท่าไหร่ ชั่งน้ำหนัก เดี๋ยวไปวนมาชั่งน้ำหนักต่อ อันนี้โรงสีคลองยี่สิบนะเนี่ยคลองยี่สิบบางน้ำเปรี้ยว มาตรฐาน นี่เราวนมาแล้ววนมา ชั่งน้ำหนักรถเปล่า ปื๊ด ห้องช่างรับตั๋ว อ่า เนี่ยได้ใบแล้ว
อย่าเจ็ด
ช่าง
เจ็ดเกียนแปดสิบเอ็ดถัง
เมขาดไปไม่ลงแปดขาดไป
ไปลงแปดอีกหน่อยเดียว
อ่าเจ็ดเกียนแปดสิบเอ็ดถังได้
เกียร์ละแปดพัน
แปดพัน
อ่าชื้นกว่าฝั่งอนนู้น
เออพื้นฝา
ชื้นกว่าเพื่อว่ามันเป็นตัวความชื้นแล้วก็ประเภทข้าวแล้วก็
มันลบ
อันนี้ข้าวฝั่งบ้านเนาะ
หกหมื่นสองพันตัว
นี่เรามีทางออกทางไหนอ่ะ เออ
อันนี้เราออกแล้ว สำหรับวันนี้จาก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จากับช่อง jajanta Channel ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย